ถวายความเคารพ พระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตรงหน้า ปฏิบัติ มือลง
ข้าพระพุทธเจ้า กำลังพลกองทัพไทย ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม กราบถวายบังคม ส่งเสด็จ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สู่สวรรคาลัย ด้วยความอาลัยรัก และสำนึกพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ